วันนี้เราเลือกตัว
ค่ะ
SMPC นะครับมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน
เป็นหุ้นไม่กี่ตัวนะคะที่ต้องปรับประมาณการกำไรขึ้น แล้วก็กำไรในไตรมาสสองเนี่ยอาจจะสู้ไตรมาสหนึ่งไม่ได้เพราะว่าเป็น low season วันทำงานเขาน้อยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยค่าเงินบาทที่อ่อนอันนี้ช่วยได้เยอะเลย เราประเมินว่าทุกๆค่าเงินบาทที่อ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์เนี่ยนะคะเอ่อหนึ่งบาทจะมีผลกับกำไรเนี่ยประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกเหนือจากค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยค่ะตัว product mix ของเขาช่วยด้วยเยอะเลยนะคะ ถ้าดูในหน้าในชาร์ตถัดไปนะคะของ PowerPoint เนี่ยจะเห็นว่า ของเขาเนี่ยเขาทำถังแก๊สสองส่วนกับถังแก๊สสามส่วน อันที่มี margin สูงกว่าเนี่ยจะเป็นถังแก๊สสามส่วน ถังแก๊สสามส่วนก็คือเป็นถังขนาดใหญ่อะค่ะจะใช้เยอะในร้านอาหารในโรงแรมนะคะ อะไรก็ได้ที่ที่ใช้ตัวปริมาณก๊าซเนี่ยในปริมาณที่เยอะๆ อันนี้จะทำยากมากนะคะ แล้วก็มีคนทำในโลกนี้ค่อนข้างน้อยมาก ตลาดมีการแข่งขันต่ำ เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะโค้ดราคาได้ค่อนข้างจะดี ปกติเนี่ยการที่จะเอ่อเขาใช้ structure ของการกำหนดราคาของ SMPC เขาใช้วิธี cost plus ค่ะ คือต้นทุนวัตถุดิบที่เป็นเนื้อเหล็กเนี่ยใช้ไปประมาณสักครึ่งหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็บวกด้วยค่าแรงงาน ค่าการผลิตต่างๆ แล้วก็บวกด้วย margin ประมาณสักส่วนใหญ่ gross margin จะประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ แต่พอไปทำถังสามส่วนปั๊บเนี่ยค่ะเอ่อ gross margin อย่างในไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวถังสามส่วนตอนนี้สัดส่วนเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ gross margin ก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แล้วก็แนวโน้มก็จะไปในทางถังสามส่วนเพื่อที่จะไปเพิ่ม margin ของตัวเองเยอะขึ้นนะคะ นี้มาในส่วนของตัว demand บ้างนะคะ หลายหลายคนอาจจะมองว่า อย่างในกราฟนี้ค่ะที่นี้กำลังโชว์ให้ดูว่าเมื่อเมื่อแต่ก่อนเนี่ยถังสามส่วนเขามีสัดส่วนอยู่แค่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ margin ก็ประมาณนึง แต่พอในไตรมาสหนึ่งเนี่ยพอดีมันมี blend เข้าไปหลายอย่างนะ margin จริงๆควรจะต้องดีกว่านี้ด้วยซ้ำไป พอดีมันมีเรื่องของเอ่อสถานการณ์เรืออีกนิดหน่อยยังไม่กลับมาปกติ เหล็กยังแพงอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไตรมาสสองดูจะดีขึ้น ทีนี้มาดูในเรื่องของ demand ค่ะ กราฟที่เป็นกราฟแผนที่นะคะ จะเห็นว่าเอ่อคือหลายคนก็จะบอกว่าเอ่อมันมีสินค้าทดแทนนะ ถังก็เป็นถังเหล็กนะคะ เหล็กก็เอ๊ะพลังงานไม่สะอาดหรือเปล่านะ บรรจุภัณฑ์อันนี้ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าด้วย นี่คนก็พูดกันมานาน แล้วคนอยู่คอนโดหรืออะไรใช้เตาไฟฟ้าน่าจะสะดวกกว่าสำหรับคนยุคใหม่นะ แต่จะบอกว่าตัวตัว demand เนี่ยมันยังมีอีกหลายตลาดนะคะ ที่ไม่อิ่มตัวเลยสามารถทำไปได้ ปัจจุบันเนี่ยเขาขายทุกทวีปทั่วโลกเลยประมาณร้อยกว่าประเทศ สักประมาณครึ่งหนึ่งอะค่ะอยู่ที่ตลาดอเมริกา ตลาดอเมริกาเป็นตลาดพัฒนาแล้วก็ถือว่าตลาดค่อนข้างอิ่มตัว แต่มันมีที่อื่นค่ะ อย่างเช่นเอเชียตะวันออกเฉียง เอ่อ แล้วก็พวก เอ่อ เอเชียใต้ อินเดียบังคลาเทศนะคะ แอฟริกา เหล่านี้ค่ะ เป็นประเทศที่เขา ใช้ก๊าซ แอล พี จี ต่อหัวต่อคนเนี่ยปีประมาณแบบสามสิบกว่ากิโลอย่างในไทยนะคะต่อปีต่อคนเนี่ยสามสิบถึงสามสิบสองกิโลยังต่ำกว่าประเทศพัฒนาแล้วอย่างอเมริกาเนี่ยใช้ประมาณสักต่อหัวต่อคนเนี่ยตกประมาณสักเอ่อห้าสิบกิโลบวกต่อปีด้วยนะคะคือคือมันยังมี
ครับ
demand ที่ที่สามารถที่จะไป capture ได้นะคะก็เลยและอย่างแอฟริกาเนี่ยรัฐบาลเขาหนุนด้วยนะคะเพราะว่า แอล พี จี นี่เป็นพลังงานสะอาด แล้วก็วันนี้ราคาก็เหล็กก็ลงมาแล้วแนวโน้มก็ยังจะลงอีกในอนาคตเพราะ demand ของจีนที่ทำบ้านเนี่ยมันหายไป โดยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย demand ยังแข็งแรงต่อเนื่องค่าเงินบาทอ่อนนะคะราคาเหล็กลงแล้วสถานการณ์เรือดีขึ้นแต่มันยังไม่ได้กลับมาเป็นปกติปกติซะทีเดียวนะคะรวมทั้งหมดเลยเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเอ่อน่าจะต้องปรับประมาณการขึ้นคือกำไรในไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาทำดีมากเลยสองร้อยเก้าสิบล้านนี่คือไฮที่สุดของของไตรมาสที่เป็นรายไตรมาสไตรมาสสองหย่อนหย่อนลงมาหน่อยนะคะแต่พอรวมแล้วครึ่งปีเนี่ยมันก็ตกประมาณสักห้าร้อยได้แล้วล่ะห้าร้อยล้านกำไรเดิมที่เราทำไว้แปดร้อยกว่าคิดว่ามันไม่น่าจะไหวอะค่ะต้องขยับขึ้นเราก็เลยปรับกำไรของปีนี้ขึ้นนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่ากำไรปีนี้โตจากปีที่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะปันผลเขาเป็นคนที่จ่ายปันผลดีมากค่ะส่วนใหญ่ก็ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรก็จ่ายเป็นเงินปันผล Dividend Yield ต่อปีถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันนะคะก็จะตกประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้จ่ายปีละสองหนเดี๋ยวประกาศกำไรงวดไตรมาสสองนี้ค่ะก็น่าจะประกาศปันผลออกมาด้วยนะคะเราก็เป็นหุ้นที่คือเอาจริงๆแล้วเป็นหุ้นที่เติบโตต่ำไม่หวือหวาแต่ปันผลสูงเพราะฉะนั้น พี อี เฉลี่ยในอดีตก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะสิบเอ็ดเท่าเราก็เลยให้สิบเอ็ดเท่าเหมือนเดิมเทียบเท่ากับค่าเฉลี่ยในอดีตห้าปีที่ผ่านมานะคะก็จะได้ราคาเป้าหมายที่สิบเก้าบาทนะคะปรับขึ้นจากเดิมบาทหนึ่งค่ะ
ครับผมแล้วก็ในแง่ของเทคนิคเนี่ย ย่อตัวลงมาที่แนวรับหลัก สิบสี่ บาท แล้วมีแรงซื้อกลับชัดเลยเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ย ชัดเจนเลยฮะว่ากลับมาเป็นขาขึ้นคือจริงๆแนวโน้มเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแล้วก็เป็นการพักตัวแล้วไม่หลุดแนว
อืม
breakout นะครับเพราะฉะนั้นทั้งเทคนิคทางพื้นฐานเนี่ยถือว่าสอดคล้องเลยนะครับ SMPC ดีทั้งคู่นะครับราคาเป้าหมายขยับขึ้นเป็น สิบเก้า บาทนะครับ พี อี แค่ เก้า เท่าเองแล้วก็ Dividend Yield เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
นะเพราะฉะนั้น downside น่าจะจำกัดสำหรับตัว SMPC นะครับหุ้นเด่นของเราวันนี้ครับผม